สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ สวัสดีช่วงสายๆครับ โอ้ ลมแรงครับ ลมแรง ตั้งแต่เมื่อคืนครับ ช่วงตีสองตีสาม นอนอยู่ท่อมกับอาจารย์ออสครับ อืม ลมแรงมากครับเมื่อคืน วันนี้ไม่มีหมอกครับ เกี่ยวได้แต่เช้าหน่อย ก็อยู่เขาอะไรไม่รู้ครับนี่ เออ เขายังโมโห อากาศเย็นๆแต่เช้าครับ ไม่หนาวนะครับ เย็นสบายดี แต่เมื่อคืนลมแรงมาก ไม่ได้นอนเลยพี่น้อง ไม่ได้นอนเพราะอะไรครับ อืม เถียงอยู่ใต้ต้นบกกอกพี่น้อง ลมเบิดขึ้น ลองมึงสิแล้ว ลมมาบัดใดกับบกกอกตกใส่เถียง เออ คือสิได้นอน ตกใส่ราคาเถียง ตึงตึงตึงไปสินอนหลับ โอ้ยตาย เรียบร้อยอยู่ในช่วงเก็บงานครับ เจ้าซุปเปอร์จิ๋วเสียโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์ กับพลขับอาจารย์ออส มีคำถามยอดฮิตนะครับ มาเล่าสู่กันฟังครับโอ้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 ราคาเกี่ยวดีครับอยู่นี่ แปดร้อยเก้าร้อย ก็ดีครับ บางคนถามว่าเกี่ยวราคานี้ชาวนาเหลืออะไรครับ ก็รู้ๆกันอยู่ครับช่วงนี้ น้ำมันแพงครับ ถูกทุกอย่างที่ต้องขายครับ ถูกทุกอย่างที่ต้องขายไม่ว่าจะเป็นมันข้าวอ้อยนะครับยาง ถูกทุกอย่างที่ต้องขายครับ แต่แพงทุกอย่างที่ต้องซื้อครับน้ำมันค่าครองชีพนะครับปุ๋ย อืมแพงเบิด อันใดที่เราซื้อแหละแพงเบิด ถามว่า เกี่ยวไปเก้าร้อยอืม เจ้าของนาเหลืออะไรครับเหลือหน้าครับ <laughs> ปุ๋ยสอบละแปดร้อยพี่น้องโอ้ไร่หนึ่งจะได้กี่ตัน ไร่ละตันนี่หายากครับงาข้าวงามๆนี่ หาไม่มีครับ ตันหนึ่งได้เจ็ดพัน ค่ารถเกี่ยวสี่ร้อย เออค่ารถไถสี่ร้อย ไถสองรอบไถหวานด้วยไถนี่เราคิดสี่ร้อยครับ ค่าปุ๋ยกระสอบละแปดร้อยพี่น้องอืมค่ารถเกี่ยวไร่ละเก้าร้อย เจ้าของนาเรืออะไร เหลือหน้าครับ เขาโลเจ็ดบาทเนาะ เจ็ดบาทแปดบาทครับ ไม่ขาย ก็ไม่ได้ ไม่มีตังค์ <laughs> แค่นี้ค่ารถเกี่ยว ได้ที่นี่ธกสพี่น้องเออ กันถ้าจะไล่เอาทั้งหมดนะครับ ขาดทุนแต่ในมุ้งครับ จริงๆทำนานี่ ขาดทุนแต่ในมุ้งครับ โลเจ็ดบาทแปดบาทจะขายไหม ถ้าไม่ขายก็ ไม่มีค่ารถเกี่ยวไม่มีค่ารถไถไม่มีใช้หนี้ข้างนอก ก็จำเป็นต้องขายครับเอาไว้แค่กินกับข้าวพันธุ์ ถ้า ผม ผมก็คิดว่านะ ถ้าขายให้ได้กำไรผมก็ พอมีแนวทางมาแนะนำครับ ทำนามาหลายปีไม่ได้กำไรใช่ไหมขายข้าวก็ไม่ได้กำไรขายหน้าครับพี่น้อง <laughs> หามองคามบ่ ขายข้าวไม่ได้กำไรขายหน้ามันแล้ว ว่าไงสัน หามองคามครับ หามือนี้ก็ได้นี่ได้บ่นี่ เออ เออ เขาโลสิบห้าบาทคือตะกี้ใครอยู่ครับพี่น้อง เจ้าสิขามไปทางไหน ได้อยู่ได้อยู่ มาเลย มาเลย แท้ต่ำๆ ขออภัยครับ ข้าจะยางบางข้างไงอาจารย์น็อต บางพื้นที่เขาก็ราคาดีครับรถเกี่ยวก็พอเหลือบ้าง เอาลงทุนซื้อรถเกี่ยวมาเป็นล้านนะมาเกี่ยวหาเงินร้อยอ่ะต่อวัน ต่อไร่ ลงทุนเงินล้านครับ เอามาหาเงินร้อย หักค่าน้ำมันหักค่าลูกน้องก็ให้กันเหลือบ้างครับเนาะ บางหมองเกี่ยวดี ให้หน้ามันหน่อยครับ บางหมองราคาดีก็ให้เหลือนะครับ บางที่ราคาดีก็ให้กันได้บ้างครับรถเกี่ยวนี่ อย่างทางนี้ราคาดีครับแต่นาบิ้งเล็กๆไม่ค่อยได้ทำหัวไร่ไม่ค่อยได้ครับอย่างเซโบสนี่ก็ได้ น่าจะได้สี่ห้าร้อยไร่อยู่มั้งตอนนี้ อย่างผมเคยพา เอ้ยเคยไปเกี่ยวข้าวกับปลาเราครับ อยู่สารคาม ทางนั้นเกี่ยวไร่ละสี่ร้อยห้าสิบครับโอ้ น้ำมันสามสิบบาท บางที่ก็แทบไม่เหลืออะไรครับ ถ้าบ่ขับเองนี่แทบจะไม่เหลือครับ อยู่นี่แปดร้อยเก้าร้อยอืม บางเจ้าบางที่เขาก็เหลือครับแต่ เกี่ยวได้แพงจริงแต่ก็ไม่ค่อยได้ไร่เท่าไหร่ครับอืม แต่บางที่ทำไร่ได้เยอะแต่เกี่ยวราคาถูกครับมันก็แล้วแต่บางหม่อง แต่ว่าราคาเขาก็ซ้ำกันเบิดพี่น้องอืมใกล้เคียงกันบ่เกินกันหลายครับ หม่องใดเหลือก็ให้กันเหลือนะครับหม่องใดบ่เหลืออีกหน่อยก็จนแหนจนแหนแล้วแหนอีกครับแทบจะบ่เหลือหยัง เออให้นี่คือทรงที่ใหญ่ จักไถนาไปแนวใดแต่ว่าขี้ดินบ่ต้องห่วงครับพี่น้องแก่นปานหัวผีหลอก บกจกขุดบ่เข้าดอกบกกันแท้นานี่ ไปแล้วครับ ถามว่าข้าวถูกทำทำไมเอ้าบ่เฮ็ดสิให้กินหยังแม่นบ่ซั้น อย่างน้อยๆก็ได้ข้าวกินครับเฮ็ดนา บ่เฮ็ดก็บ่ได้ บรรพบุรุษเราพาทำครับ มันเป็นอาชีพหลักของคนทางภาคอีสานเราก็เฮ็ดแต่นาครับพี่น้องเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนบ่เฮ็ดนาสิให้กันเฮ็ดหยังเนาะ ให้ปลูกผักชีบ่ไอ้แก้ว อืมไปฮอดพู้นเลยบัดนี้ไป อันนี้ไม่รู้ข้าวพันธุ์อะไรครับ โอ้ลมดีครับลมดี ถ้า ไม่ทำนาก็จักจะทำอะไรมันเป็นอาชีพหลักของ คนบ้านเฮาพี่น้อง ก็ต้องทำใจครับ อืมสิบห้าบาทข้าวโลสิบห้าบาทคือแต่กี้ก็พอได้ยิ้มได้อยู่ซุมื้อนี้เกี่ยวข้าวแล้วไปขายเจ็ดบาทแปดบาทโอ้ลิโตนเขาเจ้าครับ แต่เขาก็ต้องขายครับบ่ขายก็บ่ได้บ่มีเงินใช้หนี้ เดี๋ยวสิกู้ยืมมาเฮ็ดนาใส่ปุ๋ยใส่หยังเนาะพี่น้อง ก็หวังกับข้าวแต่ละปีนะครับปีหนึ่งทำนาทีเดียวครับทำทำนาหนเดียว ภาคอีสานบ้านเรา ปีหนึ่งทำนาหนเดียวเกี่ยวข้าวก็ขายข้าวได้เจ็ดบาทแปดบาทโอ้ตาย อืม สิสิเหลือหยังก็บ่เฮ็ดก็บ่ได้ บ่เฮ็ดเขาก็ว่าขี้คร้าน ทุกมื้อนี้ก็ต้องจ้างครับรถเกี่ยวรถไถโอ้ต้นทุนสูงครับเฮ็ดนา จักสิเหลือหยังเนาะอืม เฮ็ดนาแล้วรวยนี่ โอ้หายากอยู่เด้อครับผู้ใดสิเฮ็ดนาแล้วรวยนี่มีบ่ ผมว่าบ่ทันเห็นนาแถวบ้านเรานี่ มีแต่คนรวยครับมีแต่คนรวยเออ คนบ่มีเงินก็เอานาไปจำให้คนรวยก็เฮ็ด คนรวยบ่มีหนี้เนาะ ขายได้เท่าใดเฮ็ดได้หลาย เป็นร้อยร้อยไร่เขาก็ขายได้เห็นเงินแสนอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็ลงทุนหลายคือกันคันคนบ่มีนี่ติล่ะ มาอยู่กับอาจารย์น็อตได้สองวันสามวันแล้วครับ อากาศดีครับกลางคืนหนาวชิบหายเลย นี่หมองเขานอนนี่เห็นไหมใต้ต้นมะกอกนี่ครับเห็นตะกางแกกแสกนี่ กระท่อมอยู่ใต้นั่นแหละครับหลังคาสังกะสีพี่น้องยามคืนมาล่มปุ๊บวุ้มวุ้มบกกอกระตกใส่หลังคาสังกะสีเออ อย่าให้สิได้นอนซะ แม่งให้เดี๋ยวสุดบุญเลยวะ โอ้นี่โพดมะขาม นาแถวนี้ก็จะเป็น ไม่มีทุ่งใหญ่นะครับมันติดภูเขาพี่น้องมันติดภูเขาบ่มีทุ่งใหญ่ครับ มีหม่องละห้าหม่องละสิบหม่องละยี่สิบหม่องละ จังซี่ล่ะหม่องละนิดหม่องละหน่อย จังซี่นี่เอากันให้คนมาเกี่ยวเขาสิเกี่ยวบ่นี่ขอบปะนี่ จ้างคนเกี่ยวมื้อละสามร้อยเขามีคนเกี่ยวบ่ซุมื้อนี้น่าจะหายากครับ พอคนเรามันไม่ได้ทำอะไรนานๆพอให้มาทำเขาก็ไม่อยากทำแล้วครับ ดำนาคือตะกี้เบิ่งจ้างก็บ่ได้กิน ทุกวันนี้มันเปลี่ยนตามยุคตามสมัยครับ แต่ว่าทางนี้ส่วนมากเขาก็ เออไม่ใช่ส่วนมากหรอก คือบางส่วนเขายังใช้ชีวิตแบบเดิมๆอยู่ครับ แบบว่า อ่า วัฒนธรรม เดิมๆยังอยู่ครับ แบบว่า อ่า ดำนา อืม ไถนารถน้อย เดินตาม เกี่ยว เกี่ยว เกี่ยวข้าว เกี่ยวมือ สีข้าวจั่งซี้ ก็ยังมีอยู่ครับ ยังมีอยู่ อืม แต่แถวบ้านผมบ่ได้ดอก เฮ็ดนาต้องเฮ็ดมือเดียวครับ อืม หว่านก็มือเดียว เกี่ยวก็ต้องมือเดียว พาดยันรถมนปลาใหม่พุ่น นี่ครับ เขาอะไรไม่รู้นี่ อ่ะ เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อฮ้อน สมองท่านเรียนครับ ตื่นแต่เช้า อืม นอนบ่หลับ เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่ล่ะ คานรอนำ อืม เดี๋ยวคิดพอยังสิมาเว้าสู่ฟังอีกดอกสิจมสู่ฟัง เอา คลิปนี้ขี้คร้านจมแล้วครับ <laughs> ผู้ลางคนสิรำคาญจมหยังวะ รอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ